ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ รอบรองชนะเลิศ กลับมาแข่งขันกันแล้ววันนี้นะครับ หลังจากพักการแข่งขันไป สอง วัน ก็มีโอกาสได้พักผ่อนกันนะครับ หลังจาก อดหลับอดนอนกันมาอย่างยาวนานนะครับ คืนนี้ทีมชาติอาร์เจนตินา พบกับ ทีมชาติโครเอเชียนะครับ ส่วนคืนพรุ่งนี้ ทีมชาติฝรั่งเศสก็จะพบกับทีมชาติโมร็อกโกนะครับ เวลาเดียวกันก็คือตีสองนะครับ คืนนี้ตีสองพรุ่งนี้ก็ตีสองนะครับ <coughs> ฟุตบอลผ่านไปแล้วหกสิบนัด เหลืออีกเพียงสี่นัดนะครับ ก็จะครบ ได้รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์แล้วนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อม นะครับ นาทีนี้เชื่อว่าแฟนบอลลูกหนังจำนวนมากนะครับ ต่างก็คาดหวังอยากจะเห็น คู่ชิงในฝัน โครเอเชียกับโมร็อกโก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ถ้าหากเป็นคู่นี้ สามารถหลุดเข้าไปชิงชนะเลิศ ได้นะครับ เชื่อว่า ก็จะเป็นแมตช์ แห่งความทรงจำเป็นคู่ชิงในฝันนะครับลีโอเนลเมสซี่นะครับ พบกับ ดาว ดาวลูกใหม่นะครับคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ ก็ต้องบอกว่า <laughs> คอลูกหนังต้องซีดปากแน่ <laughs> ก็นะ คือเกียรติภูมิ เกียรติประวัติ ผลงาน ไม่ว่าจะ ในเวทีฟุตบอลโลก นะครับ หรือ เวทีฟุตบอล ลีกฟุตบอล ภูมิภาคนะครับโคปาอเมริกาใช่ไหมครับ ยูโรนะยุควันนี้ก็เรียกยูโรใช่ไหม เวทียูโรนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมเนี่ย ก็เป็นหนึ่งแหละในมหาอำนาจลูกหนังโลกนะครับอาร์เจนตินาก็ แชมป์โลกมาสองสมัยแล้วแล้วก็เป็นแชมป์โคปาอเมริกาล่าสุดด้วยนะครับส่วน ทีมชาติฝรั่งเศส <laughs> ไม่ต้องพูดจะแชมป์เก่าเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็โทรฟี่มากมายนักฟุตบอล ระดับตำนานมากมายนะครับ นี่แหละคือคู่ชิงในฝัน ที่เรา ไม่อ้อมค้อมอยากเห็นอยากดูอยากให้เป็น <laughs> แต่ก็อย่างที่บอก <laughs> ฟุตบอลนะมันอะไรก็เป็นไปได้นะ ไม่ใช่ว่ามันลูกกลมๆนะ <laughs> คือคือคือมัน เหตุและปัจจัยบางทีมันไม่ต้องการเหตุผลอะไรทั้งสิ้นหรอกนะครับ บางทีมันก็ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราคาดหรืออย่างที่เราอยากให้เป็นนะครับ นั่นก็คือสีสันของฟุตบอลนะครับ ก่อนจะไปถึงวันนั้นนะ ก็ต้องผ่านวันนี้ไปก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์อาร์เจนตินาก็ต้องทำศึก หนักทีเดียวนะครับกับทีมชาติโครเอเชีย ทีมนี้ต้องบอกว่า ดีกรี คู่ชิงปีสี่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็หน้า เดิมๆเยอะทีเดียวประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับถือว่า มีประสบการณ์ที่ แก่กล้าทีเดียวนะครับ ส่วนอาร์เจนตินา ถ้าไม่เหม่ออีกเหมือนวันที่แข่งกับฮอลแลนด์เมื่อ <laughs> วันวันก่อน คิดว่า มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับเข้าชิง ชนะเลิศฟุตบอลโลกได้นะครับ ก็ ไม่ว่าอาร์เจนตินาเข้า หรือโครเอเชียเข้าก็สร้างประวัติศาสตร์ หน้าใหม่ให้กับทีมชาติตัวเองทั้งสิ้นนะครับ พรุ่งนี้ เช่นเดียวกัน ฝรั่งเศส โมร็อกโกโอ้โห <laughs> คือตอนนี้ทีมชาติโมร็อกโกกลายเป็น ทีม หน้าใหม่ต้องบอกว่าหน้าใหม่จริงๆนะครับโครเอเชียก็ยัง ถึงแม้แต่เพิ่งตั้งแยกหลังจากแยกตัวกันมา มาเป็นประเทศใหม่หลังจากยุคโซเวียตเก่าใช่ไหมครับก็ เพิ่งจะมา ปนเปี้ยนในเวทีฟุตบอลโลกฟุตบอลยุโรปนะครับแต่ก็ เทียบกับโมร็อกโกแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโมร็อกโกหน้าใหม่จริงๆนักฟุตบอลนี่เทียบ แทบจะเรียกชื่อมาเนี่ยเราไม่รู้จักหรอก <laughs> นะครับอาจจะมีบ้างนะที่ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ก็นะ ต้องบอกว่า สู้ได้ไหม อย่าลืมนะครับว่าโมร็อกโกนี่ปราบทั้ง สเปนปราบทั้ง โปรตุเกส มานะครับ ก็โซนเดียวกันเนี่ยเขาเมดิเตอร์เรเนียน <laughs> ฝรั่งเศสก็ถัดขึ้นไประวังให้ดีนะครับ <laughs> โมร็อกโกชอบนะผมว่านะถูกโฉลกนะกับบอล ในโซนนี้ แต่นะ ยืนยันว่ายังไงคู่ชิงในฝันก็ อาร์เจนตินา ฝรั่งเศส เราอยากเห็นเมสซี่ เราอยากเห็นเอ็มบัปเป้ ชนกันในรอบชิงชนะเลิศมันคงจะเป็น วันถึงความทรงจำนะครับ <laughs> ถ้าเรื่องถ้าเรื่องโครเอเชียเข้าไปชิงกับโมร็อกโกก็ตัวใครตัวมันนะครับ เอาเดี๋ยวมาติดตามว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับแต่ไม่ว่ายังไงนะครับฟุตบอลโลกเที่ยวนี้ ผ่านมาหกสิบนัด เหลืออีกเพียงแค่สี่นัดนะครับ ต้องบอกว่าฟีฟ่า เจ้าภาพกาตาร์ทำได้ดีน่าชื่นชมนะครับก็ ถือว่ามีสีสันแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับ การแข่งขันก็สนุกนะครับมี รสมีชาติแล้วก็มีเอาละ มีมนต์ขลังน่าจดจำ ทีเดียวนะครับ ก็ติดตามบางทีสี่นัดที่เหลือที่อาจจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลโลกก็ได้ติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันว่าคืนนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับยินดีที่ได้พบกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ